สวัสดีครับ วันนี้ผมน้องทันประจำนิสสันเมกาออโตโมบิลสาขาวงสว่างนะครับ วันนี้จะมาพาชม Nissan Kicks MY สองพันยี่สิบสาม นะครับ มีลักษณะอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือไม่ ดูกันได้เลยนะครับ เบื้องต้นภายนอกนะครับ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนวัสดุอะไรต่างๆ ทั้งสิ้นนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม ด้านหลังนะครับ ลวดลายยังเหมือนเดิม ไฟท้าย หรือของแต่งต่างๆ ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ระบบยังคงเหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงเหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับ แต่มีสิ่งที่ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนอะไร เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ มันคือปรับเปลี่ยนภายในครับ จุดแรกนะครับที่ปรับเปลี่ยนเรื่องพวงมาลัยนะครับ บุหนังให้นุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ จุดที่สองนะครับ ตัวแอร์สามารถปรับได้ตั้งแต่ สิบแปด องศาถึง สามสิบสอง องศานะครับ จุดที่สามครับ เป็น Wireless Charger ที่เพิ่มมาในรุ่น วี แอล กับ Alltech เท่านั้น สนใจติดต่อได้เลยนะครับ